สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Heaventise News Cast รายการข่าวที่พาคุณไปสัมผัสโลกแห่งนวัตกรรมสุดล้ำ ผม ธนา วันนี้มากับคู่หูสุดสวย มิ่งขวัญ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปลุยกันเลย
สวัสดีค่ะ มิ่งขวัญเองนะคะ วันนี้เรามีข่าวเด็ด ๆ ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีในบ้านเรา หรือความเคลื่อนไหวสุดตื่นเต้นจากทั่วโลก รับรองว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดฉากด้วยข่าวแรกจากประเทศไทยของเราเลยครับ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดตัวแพลตฟอร์มสุดเจ๋งชื่อ WebD ที่ใช้ AI ปราบปรามเว็บไซต์ผิดกฎหมายได้เร็วปรี๊ด 31.5 เท่า งานนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพ และตอนนี้เริ่มใช้งานทั่วประเทศแล้ว ฟังแล้วตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนมีซูเปอร์ฮีโร่ในโลกดิจิตอลเลยค่ะ ธนา เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยกว่า 80%ใช้เน็ตกันทุกวัน ไม่ว่าจะช้อปปิ้งออนไลน์ เล่นโซเชียล หรือดูคลิปตลก แต่ปัญหาคือมีมิจฉาชีพที่สร้างเว็บปลอมหลอกเงิน หรือแอบเก็บข้อมูลส่วนตัว WebD ตัวนี้ใช้ AI สแกนเว็บแบบเรียลไทม์แล้วส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่จัดการทันที ลดเวลาจากวันเป็นนาทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนดิจิทัลไทยแลนด์ที่จะพาเรากลายเป็นผู้นำด้านดิจิทัลในอาเซียน คิดดูสิครับ หลังจากเหตุการณ์ข้อมูลรั่วไหลเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เรามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ก็มีคนบางกลุ่ม กังวลว่า AI อาจเข้มงวดเกินไป กลัวจะไปจำกัดเสรีภาพในการพูดบนโลกออนไลน์ คุณมิ่งขวัญว่ายังไงบ้างครับ
มันเป็นมุมที่น่าสนใจค่ะ เพราะ AI ฉลาดมาก แต่ถ้าไม่โปร่งใสจริง ๆ อาจมีคนรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ แต่ทางกระทรวงบอกว่าเขาจะปรับให้สมดุล และข่าวดีคือ ปลายปีนี้ WebD จะขยายไปตรวจจับ Deepfake ด้วย นึกภาพสิคะ ปลอมตัวเป็นดาราหรือคนดังมาหลอกคนไทยจะหมดไปแน่ๆ
ถูกต้องครับ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนดิจิทัลไทยแลนด์ที่จะพาเรากลายเป็นผู้นำด้านดิจิทัลในอาเซียน คิดดูสิครับ หลังจากเหตุการณ์ข้อมูลรั่วไหลเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เรามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ก็มีคนบางกลุ่ม กังวลว่า AI อาจเข้มงวดเกินไป กลัวจะไปจำกัดเสรีภาพในการพูดบนโลกออนไลน์ คุณมิ่งขวัญว่ายังไงบ้างครับ
มันเป็นมุมที่น่าสนใจค่ะ เพราะ AI ฉลาดมาก แต่ถ้าไม่โปร่งใสจริง ๆ อาจมีคนรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ แต่ทางกระทรวงบอกว่าเขาจะปรับให้สมดุล และข่าวดีคือ ปลายปีนี้ WebD จะขยายไปตรวจจับ Deepfake ด้วย นึกภาพสิคะ ปลอมตัวเป็นดาราหรือคนดังมาหลอกคนไทยจะหมดไปแน่ๆ
ขยับมาที่ข่าวที่ 2 ยังอยู่ในเมืองไทยครับ แต่คราวนี้ไปที่ชลบุรี เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC กำลังจะกลายเป็นเมืองอัจฉริยะสุดล้ำ วันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีการอัปเดตความคืบหน้าว่า พัทยาและศรีราชา จะได้ใช้ 5G และเทคโนโลยี IoT ด้วยเงินลงทุนจากรัฐและเอกชน รวมกันถึง 3 แสนล้านบาท ว้าวเลยครับ
3 แสนล้านบาท นี่มันการลงทุนระดับโลกเลยค่ะธนา ลองนึกภาพเมืองพัทยาที่รถไม่ติด เพราะระบบจราจรอัจฉริยะ ลดความหนาแน่นลง 15%จากการทดสอบเมื่อมิถุนายน หรือระบบจัดการขยะด้วย AI ที่ทำให้เมืองสะอาดเหมือนใหม่ แถมยังมีพลังงานหมุนเวียนช่วยลดมลพิษ เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองไทยเรานะคะ
ใช่ครับ และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ EEC จะดึงดูดบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ อย่างฮาเว่ยและซีเมนส์มาลงทุนสร้างงานให้คนไทยนับพันตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ก็มีเสียงจากชุมชนท้องถิ่นนะครับ ที่กังวลว่าค่าครองชีพจะสูงขึ้น หรือบางคนอาจต้องย้ายที่อยู่อาศัย เพราะการพัฒนาที่รวดเร็ว
จริงค่ะ ทุกการพัฒนามีสองด้านเสมอ แต่ถ้าเราทำได้ดี นี่จะเป็นก้าวสำคัญที่พาไทยไปสู่เป้าหมาย เป็นชาติที่มีรายได้สูงภายในปี 2580 เอาใจช่วย EEC ให้สำเร็จไวๆนะคะ อยากเห็นพัทยาเป็นเมืองอนาคตจริง ๆ
ไปต่อกันที่ข่าวระดับโลกครับ ข่าวที่ 3 จากอิสราเอล เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม รอยเตอร์รายงานว่า อิสราเอลกำลังพุ่งขึ้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีกลาโหม ด้วยนวัตกรรมอย่างฝูงโดรน AI และระบบป้องกันไซเบอร์ งานนี้เกิดจากความขัดแย้งในตะวันออกกลาง รวมถึงสงครามสั้นๆ กับอิหร่านเมื่อต้นปี
โอ้โห นี่มันเหมือนอยู่ในหนังบล็อกบัสเตอร์เลยค่ะธนา ลองนึกภาพโดรน 100 ตัว บินประสานกันแบบอัตโนมัติ หรือระบบที่สกัดกั้นแฮกเกอร์ระดับชาติได้ อิสราเอลเขาเก่งจริง ๆ แล้วรู้ไหมคะ ไทยเราเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับเขา นี่อาจเป็นโอกาสให้เรานำเทคโนโลยีนี้มาปกป้องชาติ
ถูกต้องครับ อุตสาหกรรมกลาโหมของอิสราเอล คาดว่าจะส่งออกถึง 6 แสนล้านบาทภายในปีหน้า แต่ก็มีประเด็นที่ต้องระวัง เพราะเทคโนโลยีทหารล้ำๆ อาจจุดชนวนการแข่งขันอาวุธในโลก คุณมิ่งขวัญมองยังไงบ้าง
ฉันว่ามันทั้งโอกาสและความท้าทายค่ะ ไทยอาจใช้เทคโนโลยีนี้พัฒนาความปลอดภัยไซเบอร์ของเราได้ เช่น ฝึกอบรมทหาร หรือสร้างระบบป้องกัน แต่ก็ต้องระวังผลกระทบจากความตึงเครียดในภูมิภาค โลกนี้มันซับซ้อนขึ้นทุกวันจริง ๆ ค่ะ
ข่าวที่ 5 ไปที่เมียนมาใกล้บ้านเรา ความขัดแย้งในรัฐกะฉินกำลังสั่นสะเทือนวงการเทคโนโลยี เพราะกระทบการผลิตแร่หายากที่ใช้ทำแบตเตอรี่รถยนต์ EV และสมาร์ทโฟน ราคาพุ่ง 20%ตั้งแต่เมษายน และนี่คือข่าวร้อนจากรอยเตอร์สวันที่ 8 กรกฎาคม
โอ้ย นี่กระทบคนไทยแน่เลยค่ะ เพราะเมียนมาเป็นแหล่งแร่หายาก 40%ของโลก ถ้าแร่ขาด สมาร์ทโฟนหรือรถ EV ที่รัฐบาลเราผลักดันอาจแพงขึ้น ลองนึกภาพซื้อ iPhone ใหม่หรือรถไฟฟ้าคันโปรด กระเป๋าเราจะเฉาะแน่เลย
ใช่ครับ และมันอาจชะลอเป้าหมายพลังงานสะอาดของไทย เพราะแร่เหล่านี้สำคัญต่อแบตเตอรี่ ตอนนี้เทสลากับ Apple กำลังหาทางไปขุดแร่จากออสเตรเลียหรือแคนาดา แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปัญหานี้อาจยืดเยื้อถึงปี 570
นี่แหละค่ะ ห่วงโซ่อุปทานมันเปราะบาง ไทยเราคงต้องหาแหล่งแร่ใหม่ หรือลงทุนในประเทศ เพื่อไม่ให้ราคาสินค้าเทคโนโลยีพุ่งสูงเกินไป ไม่งั้นคนไทยอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันใหญ่เลย
ข่าวสุดท้ายของวันนี้น่าตื่นเต้นสุดๆ รอยเตอร์สรายงานวันที่ 8 กรกฎาคมว่า มีการหลอกลวงด้วย AI สร้างเสียงปลอมของวุฒิสภาสหรัฐ Marco Rubio หลอกรัฐมนตรีต่างประเทศ ถูกค้นพบโดยหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐเมื่อปลายมิถุนายนนี้แหละ
โห นี่มันเหมือนซีรีส์สายลับเลยค่ะ AI ปลอมเสียงนักการเมืองดัง ๆ ไปหลอกคนใหญ่คนโต และไทยเราก็เลี้ยงนะ เพราะคนไทยชอบโซเชียล อาจมีมิจฉาชีพปลอมเป็นดารามาหลอกเงินได้
ถูกต้องครับ โลกเริ่มพัฒนาระบบตรวจจับ Deepfake และกฎหมายควบคุม AI ไทยเราควรให้ความรู้ประชาชน และลงทุนในเทคโนโลยีป้องกัน เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยในโลกออนไลน์
จริงค่ะ โลกนี้ทั้งตื่นเต้นและอันตราย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ Follow Heaventise News Cast ของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสุดล้ำแบบนี้
ครับ มาร่วมสำรวจโลกอนาคตไปด้วยกัน ผมธนาและมิ่งขวัญขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ